ตอนนั้นเรามีโอกาสได้ไปเจอเอนอูที่ปารีสเนี่ย
เออ
เขาก็เป็นตัวแทนเกาหลีไง
อ่ะ
เขาเป็นตัวแทนคนไทยวันนี้เรามาเจอเหมือนเชิญเขามาที่บ้าน
อ่า
นะนี่ Welcome to Bangkok บอกบอกเขา Welcome to Bangkok แต่เราอาจจะพูดเบาไปหน่อย Welcome to Bangkok
แล้วเขาตอบว่า
เขาบอกฮะจริงจริงจริง
เออ เออ
ได้คุยกันแล้วได้แชร์รูปกันแล้วเนาะเรียบร้อย
ได้แชร์โลกมาเรียบร้อยดีใจได้เจออีกครั้งก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาเจอกันวันนี้เพราะว่าวันนี้โอ้โหเขาตากฝนกันมาแล้วก็มาตั้งแต่เมื่อคืนขอบคุณจริงๆ
อืม
พูดถึงความพิเศษของงานวันนี้หน่อยสิคะ
ความพิเศษของงานวันนี้คือเป็นการเปิดห้าง flagship เอ่อเป็นการเปิดร้าน flagship ของ
ค่ะ
SKECHERS ที่ใหม่ที่ centralwOrld คือความเจ๋งเนี่ยมันคือของก็ครบแล้วก็มีทุกอย่างจัดเต็มแล้วที่สำคัญคือเขามีลู่วิ่งเวลาเราลองเท้าอ่ะเราก็ต้องอยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าเราเดินถ้าเราวิ่งอ่ะมันจะเป็นยังไงในรองเท้าแต่ละคู่อ่ะไอ้ที่นี่เขามีลองไปวิ่งกันได้แต่อย่าล้มนะเฮ้ยแต่ไม่หรอกเพราะโปรใส่ SKECHERS อยู่ก็ไม่เคยล้มอีกเลย
อ่า เออ
ไปเปล่า
เชิญชวนแบบใครอยากมา
อ่ะเชิญชวน
อ่ะเชิญชวน
เดินมาเดิน
ใครอยากมาเดินช็อปช็อป
นิดนึง
ครับก็มาเดินช็อปที่ SKECHERS ที่ centralwOrld ก็ได้เป็น flagship แห่งใหม่รับรองว่าถูกใจแน่นอน
เอาบอกค่ะล่าสุดไป outing มา
เอ
เป็นไง
อ
เป็นยังไงบ้างคะเป็น
บ้างคะ
ทริปนี้เขาเมาว่าคุณสนุกสุด
แฟนแบบว่า เออ
จริงไหมคะ
ก็ก็สนุกไม่เท่าไหร่แต่ดูจากรูปแล้วคือไม่ไม่ได้หุบยิ้มอีกเลย
มันเกิดอะไรขึ้น
พูดถึงคอนเซ็ปต์ตัวเองหน่อยสิ
มันยังไงคะ
เออ
บอกว่าเป็นบูโน่เหลาทองไหมหรือยังไงหรือ
อูโน่เหลาทองเหรอไม่อูโน่เหลาทองนี่จริงๆแล้วผมไม่ได้คบเป็นเขานะ
อ่า
อันนั้นเป็นธรรมชาติคือกูไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
เออ
เขาบอกว่าเป็นเป็นแบบเป็นเป็นทรงเอก็คือโหจริงๆอยากอยากเป็นแบบขับโซนิกไง
อ่า
ขับโซนิกแล้วหมอบเออ
อ่า เออ
คิดนานไหม
ก็เลยเป็นมาลุคนั้น
มาลุกนะมันแอดแอดแอดก็เลยอ่ะเอาชุดมาใส่รอยสักเต็มตัว
เออ
นานไหมโปกว่าจะสักกว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือคือไอไอตอนใส่ไม่ไม่นานหรอกฮะแต่ว่าไอเราไอเราเข้าห้องน้ำบ่อยไงแล้วทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำอ่ะมันต้องเริ่มถอดถอดมันปลดปลด
ล้าง
เออทีละชิ้นเลยเออ
คอแล้วถอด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 แล้วก็ทุกครั้งเลย
อืมอืม
แต่เอาที่
ก็ลำบากในการเข้าไปเฉย
ลำบากในการเข้าห้องน้ำ
แต่เป็นแฟนก็บอกโอ้เห็นแล้วก็
แต่เอาที่
โอ้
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 แต่โปทำไมมันเอาที่ครั้งนี้มันทำไมเงียบมากเลยแบบไม่ไม่มีอะไรแบบบอกคนบอกแฟนๆแบบไม่รู้มาก่อนเลยว่า
มันเป็น outing บริษัทไงเราก็ทำความรู้จักกันกับทุกๆคนในค่ายแล้วก็พี่ๆทีมงาน
อืม
น้องๆในค่ายก็จัดเต็มกันมากเหมือนกัน
จัดเต็มมากทุกคนมีความสุขมากรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นที่ศูนย์รวมของคน unique ที่ทุกคนเออแล้วทุกคนจะมีลักษณะเฉพาะแล้วก็มาจอยๆกัน
อยู่อยู่ค่ายนี้ได้ใช่ไหมอยู่นี่
เราเราเรารู้สึกว่าเราเราก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่เราก็อยู่ถูกที่แหละ
เออ
สำหรับโปโปว่าใครจัดเต็มที่สุด
เออ
เออ
ใครจะเต็มสุด <laughs> ตั้งหน้าของตัวเอง นะ
เออ
ถ้าเกิดดูตามคลิปเขาจะไปทุกที่ทั่วโลกนะ
เออเออ
วันนั้นเขาจัดเต็มที่สุด
อืม
เอาเป็นกุมารทองมาเลยถือถือถือน้ำแดงด้วยนะ
ว้าว
ศาลพระภูมิถือน้ำแดงมาด้วย
เออ
จัดเต็ม
อืมอืม
จัดเต็มทุกคนให้รู้ว่าทั้งทีมงานและนักแสดงเราศีลเสมอกัน
เออปีนี้จัดเต็มแล้วปีหน้าก็ต้องไม่ นี่นะ
ปีหน้าต้องไม่แพ้
เออเห็นไหมล่ะเออ
เออ
ตั้งความหวัง เออ
นั่นแน่
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แอบ <laughs> แอบเปิดเผยตัว
ไป outing เสร็จแล้วอัปเดตแบบเขาดาวน์ราคาคืบหน้าอะไรไหมหรือยังไงบ้างมีอะไรเขามีอะไรอัปเดตอีกไหมคะพอไป
เขาดาว
outing เสร็จแล้วกลับมาทำงานแล้วยังไงบ้าง
เขา เขาเขาดาวไม่มีอัปเดตอะไรเลยแต่ว่าที่อัปเดต ตอนนี้คือโฟได้ร่วมร่วมร่วมทำผลงานชิ้นหนึ่งกับ SKECHERS อยู่
อ่า
ยังไงคะเปยหน่อยค่ะ
ก็เป็นการ collab กันระหว่าง อาโป กับ SKECHERS อยากให้ทุกคนติดตามด้วยว่าสิ่งนั้นคืออะไรฝากทุกคน support ด้วยนะครับฝาก
อืม
ช่วยช่วยช่วยกันจับจ่ายใช้สอยหน่อย
เอออ่าแสดงว่า
เร็วๆนี้เนาะที่จะได้
เออ
ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลต้องลองดูแล้วก็ช่วงนี้
อ่า
จะเป็นการไปร่วมงานกับ production ต่างประเทศ
อ่าฮะเออ
หลายๆที่หลายๆเมือง
อืม
ครับ
เกี่ยวกับอะไรอะคะแฟชั่นหรือว่าแบบ
เป็นซีรีส์
อ่า
เป็นแฟชั่นเป็น
อืมอ่าเดี๋ยวได้ได้
ใช่
ชม
แบรนด์ที่เราคุ้นเคย
เป็นแบรนด์ที่เราคุ้นเคยด้วยแล้วก็ซีรีส์นี่มันคือ production ในตามเมืองต่างๆเมืองใหม่ๆที่เราไม่เคยไปร่วมงานด้วย
อืม
ก็จะเป็นแบบ big production ของฝั่งเมืองนั้นๆ
แสดงว่าเดือน
อืม
ช่วงนี้ป้าโบก็จะบินบ่อยมากใช่ไหมคะ
ใช่ใช
อืม่
เดี๋ยวบินไปของเพียเช่ก่อน
อืม
อ่าที่บอกว่าเป็นพฤติการที่บอกว่า
ใช่
วันไหนคะบอกได้ไหม
เกือบเกือบสิ้นเดือนเกือบสิ้นเดือน
อ่ะ โอเค
รอติดตามกันนะครับผม
รอติดตามกันโอเค
โอเค โอเคค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงนะ โอเคเสร็จแล้วค่ะขอซับซับหน้านิดนึงค่ะ
แต่ว่าสำคัญสุดมาสำคัญสุดในช่วงนี้ก็คือมาช็อปกันที่ SKECHERS นะครับผมที่ centralwOrld